Hello อ่า ตอนนี้นะคะ เขาอยู่ที่ Yvoire in France ขับรถมาจากบ้านก็ประมาณ หนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมง <laughs> ก็คือ อ่าสถานที่เนี้ยก็อยู่ในฝรั่งเศสแล้วก็จะอยู่กับติดกับ lake ซึ่ง lake อันเนี้ยก็เป็น lake ตัว lake เดียวกับเจนีวาซึ่งเป็น lake เดียวกันเลย ก็วันนี้เดี๋ยวพาไปดูเนาะว่ามีอะไรสวยๆบ้างไม่เคยมาเหมือนกันครั้งแรก อากาศหนาวอีก บัวแล้วนะคะ เมืองน่ารักมากๆเลย เดี๋ยว น่ารักจริงๆ คุ้มค่าการขับรถมาหนึ่งชั่วโมง วันนี้อากาศเย็น เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ โอ้โหดูตรงนั้นสิน่ารักมากเลย เราต้องไป ชอบแบบบรรยากาศ บ้าน ที่นี่มาก ดูข่าวแล้วรู้สึกว่ามันเป็นเอกลักษณ์ พอ autumn มันก็จะสวยมากเลยชอบมาก สวยอะบ้าจ้า ถ่ายรูปแบบนี้ได้ไหม ถ่ายรูปสวยมาก น่ารัก จริงๆ week เนี้ยมันเป็น school เป็นเหมือน holiday off สำหรับ เด็กๆก็จะก็จะมีน้องมา อ่า มาเดินเที่ยวเยอะ เรียกว่าอะไรอ่ะ เรียกไม่ถูก โอ้ น่ารัก อ่า ชอบ so cute เสียใจไม่มีคนถ่ายรูปให้
Oh, let me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing.